สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึงรุ่น Makita นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ลูกค้าถามกันมาเยอะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวท้ายๆละของรอบนี้ ถ้าพลาดตัวนี้ไปก็น่าจะต้องรอรอบต่อไป สภาพตัวนี้ถือว่าสวยเครื่อง 2 จังหวะนะครับ ประมาณ 22 cc Makita แท้ยันแกนเลย เดี๋ยวถ้าดูๆไปก็จะเห็นว่าตัวแกนเนี่ยจะมีserial ของญี่ปุ่นด้วย ใครที่ชอบคลิปลักษณะนี้หรืออยากหาสินค้าที่เป็นเก่าญี่ปุ่นแท้ก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆ